ครับทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนครับผม HojuneXD และเกม Genshin Impact ครับก็มาได้กิจกรรมอันนี้วันที่3กันต่อเลยฟื้นฟูกิจกรรมฟื้นฟูกิจกรรมนะฟื้นฟู เรียกว่าอะไรภาพเครื่องจักรนิรันดร์ดิฟื้นฟูชิ้นส่วนจิตรกรรม ทุกคนไปเล่นกัน ระดับตำนานอย่างผมบอกเลยว่าชิลชิลไอชิล หมุนแล้วปะเอามันเล็กไปเหรอ10ข้างล่าง เดี๋ยวว่าชิ้นหนึ่งมันเล็กไปอะ โอ้ my god ระดับตำนานเลยนะตำนานทำผ้าดิ ไม่ได้นี่ใหญ่ไป ใหญ่ไปเบิ่มไป กดสิพี่ โอเคครับพี่ชาย3อันนี้ ชั้นล่างว่าปัจจุบันเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วให้หมุนโอเค7อันนี้มาหมุน6อันนี้4อันไม่ถึงด้วย อันนี้อ่ะใหญ่ไปอีกละ นี่ใหญ่ไปมันเบิ่มไปอีก2อันนี้อ่ะ7ออกไปก่อนปึ๊บแล้วก็1ใส่ไปอันนี้ มันน่าจะหมุนได้นะจริงๆอ่ะมันไม่ถึงทุกคนใช่ปะไม่ถึงใช่ปะ ชั้นล่างนี่อยู่ชั้นบนนี่ใช่ปะ2ก็ขึ้นบน5ขึ้นบน3ขึ้นบน อ๋อไม่ได้เพราะว่านี้มันอยู่ด้านล่างอ๋อ แล้วทำไงให้มันขึ้นไปด้านบนเฉลยยังไม่อยากดูอ่ะ อ๋อคือไม่วางเลยเหรออ๋อโอ้โหโคตร แย่แย่จริงแย่จริง ไม่ใช่นี่อยู่แล้วใช่ปะชั้นล่างไปไม่ได้ต้องเป็นอันเล็กก่อนหนึ่งอัน แล้วก็อันที่5ใส่อันนี้ไปใช่ปะว่าใช่ แล้วก็อันที่7 7น่าใส่อันนี้6น่าจะอันนี้ แล้วก็4น่าจะอันนี้ อ๋อมีอันนี้ด้วยเหรอ อ๋อมีเยอะเหรอเนี่ย What เพิ่งเห็นที่ผมเห็นจริงเพิ่งเห็นผมเพิ่งสังเกตเลย อันนี้ใส่ไปแล้วก็อันนี้ไออันที่6ใส่อันนี้แน่นอนการันตีเลย ไว้ข้างล่าง ไม่ได้ด้วยเพราะมันติด เอาออกไปก่อน ใช่แบบ แสดงว่าขออีกสักนึงแสดงว่า3มาจากอันนี้ ไม่ได้อันใหญ่ไป ไอ้ก็ต้องอันนี้ก่อนทุกคนแล้วก็ไออันที่5ต้องเป็นอันนี้ เดี๋ยวก่อนนะหรือว่า หรือว่า ใช่จริงด้วย ว่าแล้ว มันใช่จริงด้วย ไม่ใช่ดิมันอันสุดท้ายมันต้องกลับไปด้านบนซิก่อนไปหนึ่งนะ มัน ตื่นเช้ามาสมองไม่ลื่นตอนนี้อย่างนี้เพราะมันขึ้นด้านบนด้านล่างได้ใช่ปะ ขึ้นด้านบนด้านล่างได้ด้วยเห็นไหมขึ้นได้แล้วก็หก เฮ้ย เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ อันนี้ใช่ปะหนึ่งสองก่อนนะ ไอ้ตรงเบอร์อะไรนะเบอร์5คืออันนี้แน่ๆ1ชิ้น แล้วก็เบอร์3อันนี้4ขึ้นด้านบนมันก็จะไม่หมุน ผมว่าผมรู้ละ3เนี่ยอันนี้เว้ยมันจะขึ้นด้านบนได้เห็นไหม มันติดด้านบนแล้วก็อันที่5จะอันนี้ มันหมุน6ก็น่าจะอันนี้ ด้านบน5ด้านบนได้ปะ6อ่ะเก็บก่อนอ่ะ5ด้านบน5ด้านบนไม่ได้เพราะว่ามันติดใช่ปะเอา5ออกไปเป็นอันเล็ก ขึ้นไม่ได้อันนี้ดิ ไม่ได้ดิทุกคนมันไม่ได้มันขึ้นไปไม่ได้3ออกก่อน นี่ไปปุ๊บ ถ้าเกิดเราหมุนอ่ะมันยังไงอันนี้ก็ต้องอยู่นี่ทุกคนยังไงอันเนี้ยก็ต้องอยู่ตรงนี้เว้ยเพราะว่ามันได้พาขึ้นด้านบนได้ ถูกไหมล่ะ หรือว่าเอาอย่างนี้เลย อินดี้คืนขึ้นด้านบน จะไม่หมุน ด้านบนนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ อันเล็กมันด้านบนไม่ได้ไงมันจะเล็กไป ก็อันนี้ถ้าเกิดด้านบนหมุนได้ มันจะหมุนได้แล้วก็อันที่5อันใหญ่ใส่ไม่ได้อยู่แล้วเพราะอันใหญ่มันจะนั้น7ถ้าเกิดขึ้นบนมันจะหมุนไม่ได้ใช่ป่ะจะไม่ผิดมันจะหมุนไม่ได้มันจะนิ่งมันจะนิ่ง นี่ขึ้นด้านบนไม่ได้เพราะว่ามันติดอยู่ ออกไป5ใส่เมื่อ5ใส่ไม่ได้ก็เปลี่ยนแบบนี้แล้วก็ขึ้นด้านบนหมุนไม่ได้มันระยะห่างกันเกินไป เดี๋ยวก่อนนะ4อันเนี้ยมันขึ้นด้านบนได้ใช่ป่ะ มันอยู่ด้านบนอยู่แล้วนี่นะ นี่หมุนต่อไม่ได้โอเค แสดงว่าทุกคนไอ้เบอร์4อ่ะ ทำไมมันบอกว่าอย่างนี้ตั้งแต่ปัญหามันจะทำยังไงให้มันได้ อ่ะเบอร์3นะอันนี้อยู่ด้านบนใช่ปะด้านบนปุ๊บแล้วก็ แล้วก็เบอร์นี่มันมีอยู่3อันนี้ใช่ปะ อย่าบอกนะว่าเบอร์5มันคืออันนี้เหรอ แต่มันก็จะไม่ได้ทุกคนยังไงก็ไม่ได้เบอร์5ก็ไม่ได้งั้นต้องลองคิดเหมือนนอกกรอบดู อันอย่างนี้ปะ ไม่ได้6ก็ไม่ได้4ก็ไม่ได้มันได้แค่เบอร์5ทุกคน ไงมันก็ได้แค่เบอร์5แต่มันขึ้นด้านบนไม่ได้ไง เห็นไหมมันขึ้นบนไม่ได้แล้วอันนี้ที่7 7มันก็หมุนอย่างนี้6ก็หมุนอย่างนี้ ที่บอกว่ามันได้อย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องพลิกอะไม่ได้อยู่ดี เพราะว่า6มันระยะมันไม่ถึงเว้ย แล้ว แปลกๆนะเนี่ย ใช้แค่3ตัวนี้ในช่องทั้งหมดในนี้มันไม่น่าได้นะ เพราะผมทำไม่ได้เองวะ ผมไม่แน่ใจนะ ที่ตรงนี้แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็7เป็นตรงนี้ป่ะ มันก็ไม่ได้ 6อันใหญ่ 4อันใหญ่อะ ทุกคนมันจะติดอย่างนี้ รีเซ็ตก่อน ปึ๊บ 3 ปึ๊บ 3 3 3 ผมว่าไอ้4ตรงเนี้ย 4กับ6น่าจะอันใหญ่แหละ ผมว่าใช่ละ แต่ไอ้5เนี่ยมันจะขึ้นไปยังไง อ่ะข้างบนนะ แล้วก็3แล้วมันต้องทำนี้ก่อน ไม่ได้จริงด้วยเห็นไหม ก็ไม่ได้ระยะมันใหญ่ไป นี่ก็ไม่ได้ มันใหญ่ไป โอ้ my god เอาออกไปก่อน อันนี้ด้านบนอ่ะ ไปด้านบน แล้วก็3มันเป็นนี้ก็ไม่ได้อยู่ดี 3มันจะหมุนไม่ถึง ซึ่งเราว่ามันค่อนข้างยากมากๆ ว่าผมทำไม่เป็นวะ ชั้นล่าง ชั้นบน ต้องอันนี้อยู่ดี ชั้นบนนี่ก็ต้องอันนี้เว้ย อันนี้ยากจริงนะเนี่ย เฮ้ย อันนี้ยากจริงนะเนี่ย มันขนาดมันใบ้ยังทำไม่ถูกเลย <laughs> ว่าผมอาจจะสมองน้อยเกินไปวะ อันนี้ถูกแล้ว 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 อันนี้ต้องหมุนตรงนี้เว้ย ให้มันขึ้นด้านบน หรือว่าผมคิดในกรอบเกินไปวะ เอาลองคิดนอกกรอบดู มันด้านบนหมุนไม่ได้ หมุนไม่ได้ครับพี่ครับ หมุนไม่ได้ครับ ตัวนี้อยู่ดีอะ 5 อันใหญ่ก็มันหมุนได้แค่ด้านล่างไง ปัญหาคืออันใหญ่วางแค่ที่5 ไอ้4 6 7นี่วางไม่ได้อันใหญ่ ติดพุงมัน ก็ไออันนี้หมุนติ้ว ว่ามันไม่ใช่ อันนี้ป่ะ มันก็หมุนไม่ได้ หรือว่า ทุกคนอันนี้ยังไงก็ต้องอันนี้เว้ย ยังไงมันก็ต้องอันนี้อยู่ดี ถ้าเกิดระวังอันที่4เป็นอันนี้ใช่ป่ะ ปุ๊บใช่ไหม ขึ้นด้านบนก็จริงแต่มันไปต่อไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เนี่ย ขึ้นด้านบนอ่ะ จะไปต่อได้ อย่าบอกนะว่ามันทำได้อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ ยกตัวมาติ นี่ไงไม่ได้จริงด้วย งั้นก็7เอาออกก่อน แสดงว่า7ไม่ใช่ 3อ่ะ ไม่ได้ มันอันใหญ่ไป ยังใส่ไม่ได้ อันเล็กก็มันหมุน หมุน ทำไมอยู่ๆนี้ก็หมุนได้ ยังหมุนไม่ได้แล้วเห็นไหม ด้านล่างหมุนได้แต่ว่าหมุนไม่ได้ ถ้าเกิด5ลงล่างมันจะหมุนได้เว้ย เห็นไหม อย่าบอกนะว่าผมว่าใช่แล้ว ผมว่าใช่ละ 6ใช่ปะ ออกไปก่อน ใช่วันนี้ใช่ไหม ก็ไอเบอร์7มานี่ ไปนี้ ไป ด้านล่างไป ปุ๊บ แล้วก็6นี่ไง ใช่แล้ว นี่ไง ขึ้นด้านบน <gasps> โอ้ จะบ้าตาย 9 นาที 9 นาที ครับทุกคนก็ผมไปละ ก็จะเห็นความสมองได้ผมแล้วนะ มันต้องทำอย่างนี้เหรอผมลืมดูว่ามันด้านบนมันมีเศษอะไรเล็กด้วยมันสามารถต่อกันได้ผมลืมดูแบบลืมไปเลยแบบฮะมีด้วยเหรออะไรเงี้ย ก็ ดูให้ดีครับทุกคนก่อนที่แบบจะแบบใส่ให้ครบนะ ดูให้ดีก่อนไม่อย่าให้เป็นเหมือนกับผมงั้นแก้นานมากก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับผม ฮึบฮึบอย่า อย่า